สวัสดีจ้า มาเด้อจ้าวันนี้มากินข้าวอยู่ร้าน ไทยอีกเหมือนเดิม แต่วันนี้ผิดคาดนะจ๊ะ วันนี้ไม่กินผัดกะเพรา เพราะว่ารู้สึกว่าแสบไส้ก็เลยเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนมาเป็นอีหยังเปลี่ยนมาเป็นผัดไทยวุ้นเส้น กุ้ง บีบีกินข้าวผัดหมูกรอบ แล้วก็แม่น้อยสั่งผัดไทยวุ้นเส้น กุ้งให้พ่อใหญ่นำค่ะ ให้เรากินมื้อแลงนี้ เดึกๆก่อนนอน เดี๋ยวป๊าป๊าก็กินดึกๆก่อนนอนเราซื้อไปแล้วนะ
เมื่อคืนแกก็ลุก
เอาเมื่อคืนแกก็กินอีกเหรอ
บุหรี่สองตัวยังไม่
เอามาทำไมเนี่ย ไหนดูหน่อยข้าวผัด นางไม่กินผักนะ นางกินแต่หอมหัวใหญ่ ก็พอดีเลยแม่ซื้อหอมหัวใหญ่ไปเผื่อมึงอยากเอาไปใส่ในผัดคั่วไข่ เดี๋ยวจะกินก่อนนะ เซฟไหมจะเซฟไหมมันไม่มีที่วางกล้องท่านผู้ชมจ๋า มื้อนี้นะโชคดีได้บ่ได้ล่อนาน ทุกที่นี่โอ้โหลูกค้า ป๊าป๊าชอบเลยแหละ แต่แกจะบ่นเส้นได้วันนี้ว่ามันแข็ง ใช่ไหม พวกเราเนี่ยบดไม่ออกก็ไม่ออกเลยนะ นอนอยู่ในถ้ำ บดออกก็ออกยาวเลย ต้องกินกลางวันห้างจะปิดแล้ว เราต้องซื้อพาเมล่าชีสด้วย นางกินก็แซ่บอยู่นะ มองได้กะสิคือกันแล้วเนาะพี่น้องวันธรรมดา คนจะบ่ค่อยหลาย นี่มายางกระปิดกระปอย แต่ว่าช่วงหน้าหนาวจั่งซี้ส่วนมากคนเขาไปเที่ยวต่างประเทศกัน เขาหนีหนาว ไปทางเอเชีย คนไปเที่ยวศรีลังกาหลาย เท่าที่ฟังฝรั่งเว้า ศรีลังกากับเวียดนาม รู้แล้ว พนักงานขายทองถามว่า ไอ้ที่หาดทรายขาวๆ แล้วก็จะต้องนั่งเรือออกไปในเกาะ ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมาก นึกอยู่ นึกอยู่ คิดออกแล้ว เกาะช้าง เขาบอกว่าบ่ไกลจากกรุงเทพหลาย แต่ว่าก็ตรงเกาะนั้นมันก็บ่ไกลจากกันเขมร คิดอยู่ เอ๊ะ แต่ว่ามันนึกออก นางเคยไปเกาะช้าง เงียบเงียบเงียบ คนไม่รู้ว่าห้องน้ำฝั่งนู้นมีไหม มาเข้าห้องน้ำนี้ มีแค่สองห้อง เอากินก่อนพี่น้อง เหลือเวลาอีก 40 นาทีห้างสิปิด เดี๋ยวสิไปซื้อกับข้าวบ่ทัน กินเสร็จก่อนวีวี เพราะว่าฟ้าวมาซื้อของนะคะ ย่างเลาะจนลืมเวลาว่าห้างสิปิด เลยบอกลูกว่ากินเสร็จแล้วตามแม่มา ตอนนี้แม่น้อยก็เริ่มซื้อของกินแบบปกติแน่แล้วนะคะ แล้วค่อยๆไล่สเต็ปไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ 70% ที่กินอาหารปกติ 1 ปีเนาะ กับการลดน้ำหนักของแม่น้อยเนาะ เดี๋ยวแม่น้อยจะก่อนสิซื้อของไปเฮ็ดคาโบนาร่า สปาเกตตี้กินนะคะ หมด 500 พี่น้อง ซื้อชีสให้พ่อใหญ่ ซื้อนม ซื้อเครื่องปรุงไปเฮ็ดพาสต้า แล้วก็ซื้อซอสให้พี่ปอนนำเนาะ เอ้า บีบีหลงแม่ มันก็หาแม่อยู่ ซื้อบ่หลายเลย สี่กระสอบพี่น้องจ๋า มาฮอดแล้วบ่ทันรถบ้านเจ้าของ รถมันออกไปก่อนแล้ว รอมันกลับมาแม่น้อยสินั่งรถเมล์วนได้บัดนี้ นั่งไปบ้านแม่ปูแล้วก็นั่งกลับมานี่ใหม่ แล้วก็จั่งไปบ้านเจ้าของ เพราะว่ายืนถ่าข้างนอกบ่ได้ดอก ตายพอดี แข็งพี่น้อง แข็งก่อน แต่ว่าเว้าพื้นปวด ยกแค่น้ำก็เจ็บ มันเป็นสะสมมา 3-4 เดือนแล้ว ขึ้นฮอดก้านคอ มันปวดแฮงๆ คือสิฮากนี่ มันคือเส้นประสาท แม่น้อยว่า ที่ว่าแม่น้อยล้มอยู่อันยโส ตั้งแต่แม่น้อยไปเมืองไทย แม่น้อยหลบมาที่ว่าหมอเขาสิผ่าแล้วบ่ได้ผ่า หมออยู่เมืองไทย เพราะแม่น้อยต้องกลับมาบ้าน คันแม่นแม่น้อยผ่าแฮ่งบ่ได้กลับมาสวีเดนเลย มันสิติดโควิด บินออกบ่ได้ พอดีเลยเนาะ วันนี้หลบมาก็เลยไปรักษากับหมอ เอาประวัติการรักษาให้หมอเบิ่ง ปรากฏว่าหมอก็เลยให้ฝังเข็ม ฝังหลายรอบเติบก็เซาไปแล้ว บาดนี้มันขึ้นมาเป็นอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยววันจันทร์พุ้นแหละ มันติดวันศุกร์ มื้ออื่นวันศุกร์โทรไปก็พอกระเทิน วันจันทร์แม่น้อยสิโทรหาหมอเอิ้นไปพบแล้วเราจั่งไปบอก เจ็บ เจ็บจนแบบว่า จับขวดน้ำซื่อๆ ก็เจ็บพี่น้อง ตอนนี้อาการหนักอยู่ เพียงแต่ว่าแม่น้อยบ่ค่อยเว้าซื่อๆ มันอีกอย่างหนึ่งมันเจ็บแล้วมันก็มาแบกของขึ้นบ้าน ดีแต่ว่าช่วงนี้ลูกมา ลูกมาซอยแบก มันบ่เจ็บจั่งใด แบกของขึ้นบ้านอาทิตย์หนึ่งนะ สักสี่กระเป๋า ห้ากระเป๋า ลางอาทิตย์เนาะ ยามซื้อกับข้าว บ่แบกเฮาก็เฮ็ดจั่งใด เฮาก็จำเป็นต้องแบกคือ ถ้ารถมาพี่น้อง อย่างหนาวเลยบัดนี้ 2 ทุ่มกว่าละ ฮอดบ้านก็สิ 3 ทุ่มพู้นแหละ เพราะว่าตอนนี้ก็ 2 ทุ่มกว่า ช่วงระหว่างเวลานั่งวนเนี่ยก็สิชั่วโมงหนึ่งพอดีฮอดบ้าน 30 นาทีไปฮอดบ้านแม่ ไปเลยบ้านแม่ปูไปแล้วก็หลบมาแล้วมานี่เนาะ ที่จริงจากนี่ไปบ้านแม่น้อยก็แค่สามป้าย แต่มันของหลาย เฮาย่างบ่ได้ดอก 3 ทุ่มก็ธรรมดา เป็นเรื่องธรรมชาติ รอต่อไป หมดคัน มีเฮาสองคนแม่ลูกพี่น้อง เหมารถ <laughs> เหมารถนั่งเที่ยวรอบเมือง เพราะว่าคันถ่าข้างนอกมันก็หนาวนะคะ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ นั่งไปแล้วก็นั่งกลับมันจั่งอุ่น และอีกอย่างหนึ่งมัน 2 ทุ่มกว่าแล้ว มันเปลี่ยว สถานีรถไฟมันเปลี่ยว สถานีรถบัสมันเปลี่ยว เฮานั่งในรถดีกว่า แล้วบัตรเฮาก็บ่ได้เสียเพิ่ม เฮาเสียมาแต่หม่องเฮา มาแต่พุ้นแล้ว บัตรรถเมล์มันสิ ใบหนึ่งมันสิให้เวลาเฮาอยู่ 2 ชั่วโมงเนาะ เอาล่ะ เรียบร้อยแล้วสำหรับมื้อนี้นะคะ เมื่อยละม้อยละแมงเลยค่ะ